บวชอยู่ที่บ้าน คือประพฤติปฏิบัติอยู่ที่บ้าน โดยหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ หนึ่งก็มีศรัทธา เชื่อแน่ ในพระธรรมอันเป็นที่พึ่ง ว่าเป็นเครื่องดับทุกข์ได้จริง ไม่มีความลังเลในพระธรรม นี่ก็สองก็มีวิริยะความกล้าหาญความภาคเพียรเต็มที่ เพราะมีศรัทธาในพระธรรมเต็มที่แล้ว มีศรัทธาในตัวเองอย่างเต็มที่แล้ว ก็ทำอย่างถูกต้อง อย่างเข้มแข็งอย่างกล้าหาญอย่างภาคเพียร ที่ข้อสามก็มีสติมีสติ ข้อนี้สำคัญมาก สตินี่ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก ต้องมีต้องใช้ ในทุกๆกรณี ทีนี้ข้อสี่ก็เป็นผู้มีสมาธิมีสมาธิ พึงฟังให้ดีใจความของสมาธิ ที่สำคัญที่สุดนั่น มีใจความว่า เอกัคคตาจิต มีนิพพานเป็นอารมณ์ นี่ข้อที่ห้าหรือข้อสุดท้าย ก็มีปัญญา รักษาจิตให้ไม่เกิดความคิดประเภทตัวกูของกูคือประเภทความคิดที่วุ่นวาย บวชอยู่ที่บ้าน ข้อนี้ ปรารภคนเป็นอันมาก มี ความจำเป็นบวชไม่ได้ หรือเป็นสตรีบวชไม่ได้ หรือไม่มีโอกาสแม้แต่จะไปบวช ธรรมจารินีชั่วครั้งคราว เพื่อจะตัดปัญหา ข้อนี้ อาตมาขอเสนอวิธี การบวชอีกชนิดหนึ่ง คือบวชอยู่ที่บ้าน ฟังดูก็เป็นของแปลก แต่ว่าอย่าเพ้อเห็น เป็นของแปลก คำว่าบวชบวชนี่ มันมีความหมายกว้าง ความหมายสำคัญอยู่ที่ว่า ละเว้น สิ่งที่ควรเว้น เสีย อย่างจริงจัง ประพฤติกระทำอยู่ในระบบหนึ่ง ซึ่งเป็นการละเว้น ภาวะต่ำๆเหล่านั้นเสีย แม้อยู่ที่บ้าน ก็ทำได้ ดังนั้นจึงเสนอเป็นการบวชที่บ้าน อาศัยหลักที่เรียกว่า พละห้าหรืออินทรีย์ห้า เป็นธรรมะห้าประการ ที่บุคคลมีแล้ว ย่อมมีอำนาจย่อมมีกำลัง ในการที่จะตัดเสียซึ่ง สิ่งอันไม่พึงปรารถนา เช่นกิเลสเป็นต้น คือประพฤติปฏิบัติอยู่ที่บ้าน โดยหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ หนึ่งก็มีศรัทธา เชื่อแน่ ในพระธรรมอันเป็นที่พึ่ง ว่าเป็นเครื่องดับทุกข์ได้จริง ไม่มีความลังเลในพระธรรม แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าทำได้ สามารถจะทำได้ พระธรรมดับทุกข์ได้จริงตัวเองก็สามารถจะดับทุกข์ได้มีความเชื่ออย่างนี้แล้ว มันก็นำให้เกิดอำนาจเกิดกำลัง ในการที่จะกระทำทุกอย่าง สรุปความลงในเรื่องของศีลสมาธิปัญญา มีศีลจริงๆอย่ามีศีลเล่นๆอย่างที่เคยทำกันมา มีสมาธิตามสมควรคือมีจิตใจแน่วแน่ มีอารมณ์เดียว ในการทำทุกอย่างดังที่จะได้กล่าวต่อไป แล้วก็มีปัญญา รู้สิ่งที่ควรจะรู้ นี่เรียกรวมกันแล้วเรียกว่ามีศรัทธาในพระธรรมที่จะเป็นที่พึ่งและศรัทธาในตัวเอง ว่าจะต้องทำได้ นี่ก็สองก็มีวิริยะความกล้าหาญความภาคเพียรเต็มที่ เพราะมีศรัทธาในพระธรรมเต็มที่แล้ว มีศรัทธาในตัวเองอย่างเต็มที่แล้ว ก็ทำอย่างถูกต้อง อย่างเข้มแข็งอย่างกล้าหาญอย่างภาคเพียร ในการที่จะป้องกันไม่จิต เกิดบาป ในการจะละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว ก็จะสร้างกุศลหรือความดีหรือโพธิ ให้เกิดขึ้นมา แล้วก็รักษากุศลหรือความดีหรือโพธิ นั้นไว้ นี่เรียกว่ามีความเพียรสูงสุด ตามหลักธรรมะ ในพระพุทธศาสนา ที่ข้อสามก็มีสติมีสติ ข้อนี้สำคัญมาก สตินี่ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก ต้องมีต้องใช้ ในทุกๆกรณี โดยทั่วไปเล็งถึงมีสติ เมื่อมีอารมณ์มากระทบจิตทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย และทางใจเอง ลองคิดดูเถอะว่าถ้าผู้ใดมีสติรู้สึก ต่อผัสสะที่เกิดขึ้นชนิดนี้ จะมีจิตใจอย่างไร ย่อมมีจิตใจสูงตามแบบของพระอริยเจ้า เป็นผู้ที่มีธรรมะ อย่างที่พระอรหันต์ท่านมี พระอรหันต์นั้นไม่มีอะไรมากไปกว่าเป็นผู้มีสติสมบูรณ์ และเด็ดขาด ถึงที่สุด เป็นผู้มีสติ คือฝึกไว้ดี ระลึกได้เร็วระลึกได้มาก ทันแก่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อเป็นดังนี้ก็สามารถ ป้องกัน การสัมผัสอารมณ์ด้วยอวิชชา คือรับอารมณ์ ด้วยจิตที่ประกอบด้วยอวิชชานั้นเป็นความเสียหาย เป็นความ ผิด เป็นการกระทำที่ผิด จะต้องมีสติ รับอารมณ์ ด้วย วิชา อยู่เป็นประจำ ฝึกฝนความมีสติอยู่เป็นประจำ แล้วก็ มีหิริและโอตตัปปะเมื่อพลั้งเผลอเมื่อเมื่อขาดสติ คนทั่วไปไม่รู้สึกว่าขาดสติ ขาดสติแล้วก็ยังเป็นคนหน้าด้านไม่ละอาย ยังเกเรอยู่อย่างเดิม ในความมีสติมันก็มีไม่ได้ จะต้องรู้สึกละอาย อย่างสุดเหวี่ยงสุดที่ จะละอายได้สำหรับมนุษย์ มนุษย์ผู้มีมนุษยธรรม ขาดสติไม่ได้ นี่ฝึกฝนการมีสติ อยู่เป็นประจำ แล้วก็ใช้สตินั่นอย่างถูกต้องทุกคราวที่มีสัมผัส กระทบจิต แล้วก็ละอายอยู่ทุกคราวที่เผลอสติ แม้ในเรื่องธรรมดาสามัญ เช่นเผลอสติ ลืมของอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่นลืมปิดประตูลืมปิดหน้าต่างอย่างนี้ อย่าเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย ถ้าเป็นผู้ฝึกฝนสติแล้วก็เรียกว่าเสียหายมาก มันจะลืมอะไรสักนิดหนึ่งก็เป็นเรื่องของ ความไม่มีสติทั้งนั้น ทีนี้ข้อสี่ก็เป็นผู้มีสมาธิมีสมาธิ พึงฟังให้ดีใจความของสมาธิ ที่สำคัญที่สุดนั่น มีใจความว่า เอกัคคตาจิต มีนิพพานเป็นอารมณ์ เอกัคคตาจิตแปลว่าจิตที่มีอารมณ์เดียวคือคิดนึกอย่างเดียวเพ่งจ้องอย่างเดียวระลึกอย่างเดียวเอกัคคตาจิต แล้วมีนิพพานเป็นอารมณ์หมายความว่านึกถึงแต่ พระนิพพาน เพื่อประโยชน์แก่การบรรลุพระนิพพาน เข้าใจพระนิพพาน อย่างถูกต้อง ว่าพระนิพพานนั่น คือภาวะที่ปราศจากกิเลสปราศจากความทุกข์ เรียกภาษาชาวบ้านธรรมดาก็ว่าเป็นชีวิตที่เยือกเย็น เรามีความมุ่งหมายต่อชีวิตที่เยือกเย็น อยู่เป็นปกติหรือตลอดชีวิต พูดว่าอย่างอื่นไม่เอาทั้งนั้น จะเอาแต่ชีวิตที่เยือกเย็นและคอยเพ่งจ้องอยู่อย่างนี้ แม้ในเพศฆราวาส ก็จะเรียกว่ามีเอกัคคตาจิต ที่มีนิพพานเป็นอารมณ์ได้ ด้วยเหมือนกัน แล้วก็มีสติ บวกสมาธิ อยู่ ในสิ่งที่ จะทำกำลังทำรู้สึก ตัวดี ทั้งแต่ ก่อนทำและเมื่อทำอยู่และเมื่อทำแล้ว แปลว่ามีสติบวกกันอยู่กับสมาธิ ในกิจการบ้านเรือน จะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างที่บางคนอาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องพูดเล่น เช่นว่า กวาดพื้นกระดานอยู่ ก็ขอจิตอยู่ตรงที่ปลายไม้กวาดจดพื้นกระดาน มีจิตแน่วแน่อยู่ตรงที่ปลายไม้กวาดจดพื้นกระดาน ถ้าล้างจานล้างชามอยู่ ก็มีจิตแน่วแน่อยู่ตรงที่นิ้วมือที่กระทบจานที่ถูจาน ถ้ากำลังล้างหม้อถูหม้อขัดหม้ออยู่ ก็มีจิตอยู่ตรงที่เครื่องขัดหม้อ ถูอยู่กับหม้อ อย่างแน่วแน่ ถ้าผ่าฟืนอยู่ ก็ มีสติ อยู่ที่ตรงที่ขวานชำแรกไม้ขวานกระทบไม้แล้วแตกออกไป เนี่ยทำอย่างนี้ อยู่ก็ชื่อว่าเป็นผู้มีสมาธิ อย่างเลิศ อย่างชั้นเลิศ ฟังดูเป็นของเล่น แต่ผลในแท้จริงนั่นก็เป็นของจริง โดยเหตุที่เห็นเป็นของเล่นไม่สนใจไม่เคยทำอย่างนั้น แม้แต่จะทำอะไรอยู่ใจก็ลอยไปอยู่ที่อื่นไม่ได้อยู่กับสิ่งที่ทำ ก็เลยไม่เป็นการฝึกสติไม่เป็นการฝึกสมาธิ เดี๋ยวนี้เรามาฝึกกันอย่างนี้เสียใหม่ จะนั่งก็รู้สึกตัว เมื่อมันนั่งจะนอนก็รู้สึกตัวเมื่อนอน เดินก็รู้สึกตัวเมื่อเดินยืนก็รู้สึกตัวเมื่อยืน นั่งก็มีสมาธิที่ ที่นั่งลงกระทบพื้น นอนก็ที่ตัวกระทบพื้น เดินก็ที่ปลายเท้ากระทบพื้น ยืนก็ที่ปลายเท้ากระทบพื้น เป็นของธรรมดาสามัญที่สุดแต่ถ้าทำได้ก็จะมีสติและสมาธิอย่างยิ่ง นี่ข้อที่ห้าหรือข้อสุดท้าย ก็มีปัญญา รักษาจิตให้ไม่เกิดความคิดประเภทตัวกูของกูคือประเภทความคิดที่วุ่นวาย ทำจิตให้ว่างจากความคิดชนิดนี้ในทุกๆกรณี เมื่อทำงานก็ไม่ได้คิด ว่าตัวกูทำเพื่อกู เมื่อได้ผลงานก็ไม่รู้สึกว่ากูได้ผลงาน รู้สึกแต่มันเกิดขึ้นตามกฎเกณฑ์ของธรรมดาที่ทำถูกต้อง เก็บผลงานไว้กิน ไว้ใช้ก็ไม่เป็นเรื่องของตัวกู เป็นเรื่องของกระทำที่ถูกต้อง มันจะแบ่งปัน ให้ผู้อื่นทำบุญทำทาน ก็ไม่ต้องมีความคิดประเภทตัวกูว่ากูกระทำเพื่อได้แก่ตัวกู ทำอย่างนี้เป็นการทำตามรอยพระอรหันต์ลัดสั้น อย่างที่สุดแล้ว เรียกว่า ทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง ยกผลงานให้ความว่างทุกอย่างสิ้น กินอาหารของความว่างอย่างพระกิน ตายเสร็จสิ้นแล้วในตัวแต่หัวที ผู้ใดทำได้อย่างนี้ <laughs> ตามที่กล่าวมาห้าประการนี้ ผู้นั้นกล่าวได้ว่าเป็นคนบวชอยู่ที่บ้าน ตลอดเวลา
เมื่อใดที่ใจ อ่อนแอ อย่ายอมแพ้แม้จะต้องเสียน้ำตา ยื่นมือส่งมาหาฉัน จะแบ่งปันกำลังใจ โบกโบยบินไปในนภา ด้วยศรัทธาแล้วมุ่งไปยังจุดหมาย ฝ่าฟันพยันตราย ขอเป็นปีกให้เธอ บินต่อไป ในทะเลดวงดาว มีเรื่องราว ร้อยพันจักรวาล